ยังมงได้ดีครับ วีรเทพไอ้ทิ้งไปเลยครับ ให้มา แล้วเอาละครับอดิศักดิ์ไทยเรามีเพียบเลยครับ สี่ห้า คนอดิศักดิ์ไกรสอนปั่นขวาลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับนี่ครับวีระเทพเปิดขึ้นมาแล้ว นี่ครับกาจังหวะพลาดนี่ครับเล่นของเติร์กเมนิสถานแล้วไม่ฟาวครับ ดูครับตรงกลางเนี่ยมีชยวัฒน์รออยู่แต่ว่าเลือกยิงเองแล้วยิงได้สวยงามมากครับ
จากที่เรา โดนสวนกลับครับ กลายเป็นว่าเราสวนขึ้นมาคราวนี้ ยิงสุดสวยเลยครับอดิศักดิ์ไกรสอนเอี้ยวตัวเหมือนบดินทร์เด้เลยครับ <laughs> แต่ว่ายิงตรงนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มันเท่ากัน ผมเหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงคงไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ออกขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ Yeah, yeah, yeah.